เชื่อนำทาง
ตอนนั้นเรามาเมื่อกบ
<laughs>
มาซื้อมาซื้อรี
ใช่ตัวยังไงนะแม่เป็น
โอ้มาซื้อมาซิเลีย
มาซื้อมาซื้อรีแต่การเห็นกบเขาเลี้ยงกบกับหนูอย่างนี้นะ
เอามีหนูนำบ่
แม่นี่นะหนูอย่างนี้
เอามาเบิ่งกบก่อนแม่ซิเลอเจ้ากับไมเคอที่ล่า
หนังเขาเมาอยู่เบิ่งแน่
ปูมันคือโตลงแต่
มีได้น้อยโตได้เป็น50คนได้อยู่เติมไหมอันนั้นน่ะ
บ่
อ้าว
เอ๊ะ
เออเขาไปลบเหรอ
เอ๊ะน่าเลยเฮายังไหลเห็นเนาะ
เจ้าของกบปานใดมันยังสิออกมา
<laughs>
เจ้าคือมาตีไม้ลาดไว้โอ้มันน่ะเนี่ยมันอยู่มุมนั่นเหรอลูกคน
ซิเลอซิเลอซิเลอ
เพิ่นมุมสุดน่ะเห็นบ่
ออกมาดิ
นั่นน่ะเขาออกจากไม้ไปตรงนั้นแล้วน่ะเห็นไหม
เอาอันนี้นะเป็นกบพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ติ
แม่นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เพิ่น
อ้าวมันลบดีเนาะ
มันต่างนาเด้ผู้เคยเฮออาหารมันบ่ลบเด้มันลบ
ตัวใหญ่เอ๊ะน่าเลยเนาะเฮายังไหลเห็นอันอยู่เตอร์ไหมนี่นะอย่าเห็นเด้
เจ้าเอากองซ่อง
บ่
เจ้าเอากองซ่อง
เอากล้องส่องได้อยู่บ่
ซ่องทาง
โอ้แล้วเหลือเห็นครับลักษณะอ่ะแม่อ่ะถือปะได้
โอ้มันออกมาดิ้นน้ำนี่บ่เว้ย
แม่มันออกมาดินน้ำอยู่กะละมังนี้โสหัน
ได้สิเห็นบ่ล่ะ
เออข้างละส่องแม่
โอ้ <laughs> มันมืด
แล้วตัวนี้ก็อยู่หันเดี๋ยวนะเอาเฝ้าอยู่นะ
สองโต
เอาโอ้
ได้
เอาเย็นละ
ไปซีกันนะแม่ซีให้เบิ่งแน่
นะตัวนึงก่อน
เอาอันนี้นะเพิ่นเป็นกบพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เพิ่นเลี้ยงบ่
แม่นเพิ่นเลี้ยงไว้ แต่ว่ามุมนั้นน่ะ อยู่หันสองโตอยู่เคอรักหันอีโตหนึ่งโตมองเห็นบ่หันอยู่เคอรักน่ะตาเริ่มมาเมา
เคอรักรักเลย
นั่นน่ะ นี่รักใหญ่ๆนี่
โอ้ โอ้ยมันกลมกลืนไปกับอันนี้เนาะ
โตเริ่มมีเห็น
สามตัว
อยู่หัน
แต่ว่ามันมีหลายตัวกว่านี้บ่แม่นติ
ห้าสิบเพิ่นว่า50
ข้างในคือเป็น
แต่ว่าเราก็เอ็ดกระทัดรัดดีไหมตัวนี้เอาไว้ให้มันลบไพ่
เอ็นอะไรยังไรเห็นตัวอยู่ทั้งเตอร์น่ะเนาะ
เจ้าของเราเอามายังไงเรายกเครื่องเบิ่งจักหน่อย
คนเข้ามาจะเลี้ยงเข้าขุน
เร็วค่ะ
เนี่ยบ่มีคนมันก็ออกมา
เร็วค่ะ
สิเลยวันนี้ไปทางพุ้นดู
หนูอยู่ตรงนี้
บ่อนุบาลอันนี้นะเออตัวนี้มีท่านได้ป้อยพุ่นเขาไปป้อยทางพุ่นตัวนี้มันแห้งอยู่
โอ้
ยังไปบ่อนั้นของเบิ่งดู
เราอุ้มไม่หน่อย
อ่ะน้องหนูน้องหนูไปอยู่กับยายก่อนไป มันรกตรงนี้ เดี๋ยวคุณย่าจะพาเที่ยวชมบ่อกบก่อน
ฟาร์มกบ
อันนี้บ่อนี้ก็มีได้เด้ ต้องลงไปบ่อพุ่นบ่ออันมีผาแหยงพุ่นนะ
ตรงนี้ก็ไม่ได้เพิ่นปล่อยน้ำเอาหมดแล้วมาซื้อมาซิลี่ยังมันอยู่ที่ได้มาสำรวจบ่อกบมา
<laughs> แล้วมันก็โตใหญ่แต่กันก็มีกล้ากินแล้วเนาะคันลุ้นนี่นะ
เขาไม่เคยกินได้ของเป็นลูกออสมัน
เพิ่นไงเบิ่งจักหน่อยได้อยู่บ่แม่ <laughs> อย่าเห็นไหม
เอาหอน
มันน่ะ เข้าไป เข้าไปถ่าย
เอาอันใส่สิละหนูบัดนี้นะ โอ้ หนูเสือยามมันกระโดดออก
นี่ให้เบิ่งนี่ได้เนาะ
ไม่เคยสวนมาโทรเขา
เขาเอ็ดเบิดทุกอย่าง
พวกหืน
โอ้ มันหลบดีเนาะ กบอันนี้นะ
หลบ หลบเฮา แต่ว่าเจ้าของเขาน่ะ เขาไม่หลบได้ เขาเฮืออาหารเดียวซุมื้อ
เอา เพิ่นเอาอีหยังให้มันกินเนี่ย แม่
กะละโปอาหารนี่ละ นี่มันมื้อนี้ละ ตักเถอะ ใส่หัวอาหารน่ะ มาหว่านให้เบิ่งจักหน่อยแหน่ หามันกระดองออกมาให้เบิ่ง มันเต้น บ่ โอ้ ได้ยินเสียง โอ้ เพิ่นสิง้างให้เบิ่งอยู่ ให้เพิ่นง้างให้เบิ่งจักหน่อยแหน่ มันบ่ออกดอกหน้าๆ เนาะ เพราะว่าเจ้าล้อมไว้แล้ว
ยกไม้ออก
เจ้าไปเอาพ่อพันธุ์น่ะ จับมาจากนาเฮา เจ้าเอามาแต่จังใด
โอ้ย ก็ซื้อมาแล้วเนาะ
โอ้ย โตใหญ่หนึ่ง
ต่างหากเด้
โอ้ พ่อพันธุ์น่ะต่างหากต้องซื้อมา
กบนามันเลี้ยงบ่ได้
โอ้ บ่ เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งลอย
เอาถ่าย
โอ้ ต้องเป็นกบเฉพาะที่ โอ้ หลายแท้นะ โอ้ย นะ โอ้ย โอ้ย
ตัวนี้ตัวแม่มัน
มีแต่ตัวใหญ่ๆ แหม
พ่อพันธุ์
ไหน ตัวแม่มันตัวน้อยตัวใหญ่
ปะโถ โอ้ หาก็เคยเห็นเนาะ
เอาถ่ายเอาดีๆ บัด
ครับ
อันเจ้าเลี้ยงโดนปานใดแล้วนะ
โอ้ย เขาก็ได้เลี้ยงได้ 2 ปีนี่ล่ะเขาก็ทดสอบ
โอ้ 2 ปี พ่อพันธุ์นี่เป็นปีแล้วแม่นบ่นี่
ฮะ
พ่อพันธุ์แม่พันธุ์นี่เป็นปีแล้ว
เออ นี่เป็นปีแล้วนั่น
โอ้ อันนี้อันพ่อขายพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มันบ่ครับ หรือว่า
ขายอยู่
ขายเฉพาะลูกมัน
ขายพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ก็ขาย คู่ละ 500
ผู้เขามาซื้อเขาก็มาซื้อฮอดพี้เลยแม่นบ่ครับ
แม่น
คู่ละ 500
แม่น
โอ้ มาเด้อพี่น้องเด้อ คันเพื่อจะได้กบอัน
พ่อพันธุ์
ครับ ไปหายไปกินไปเพลอ
แม่นแล้วเด้อ ตัวผู้กับตัวแม่หนึ่งก็เป็น
อันเจ้าของฟาร์มเพิ่นฮู้จักได้ว่าโตนั้นโตแม่ โตนี้โตผู้
เอาเบิ่งจังได๋พ่อ
นี่มันฮู้จักอยู่แล้วนี่ เบิ่งคางมัน
โอ้ เบิ่งคาง
โตแม่นี่
เออ ตัวแม่มันสิบ่มีจุด
คางหาวเบิด
โอ้
แต่ตัวผู้คางลาย
คางหยังกัน
ผู้คางลาย
เออ นี่คางลายนี่
คางลายตัวแม่หรือตัวผู้นี่
แม่เบิดอยู่นี่ตัวแม่
โอ้ เบิ่งแล้วนี่ติ
ลาวฮู้จักเบิด ลาวเป็นผู้เลี้ยง
ตัวผู้อยู่พุ่น
ครับ
โอ้ อยู่นี่ตัวแม่หมด
โอ้ เห็นไหมโกโอ
เอายามใดเจ้าจังปล่อยเขาใส่กัน
พุ่นละหน้าฝน เจ้าน้อยฝนมานี่ก็
ยามนี้เขาอยู่ไผอยู่มันจังซี่ล่ะ
แล้วน้องหนูไม่กลัวเหรอลูก
อันน่าค่อยๆ ค่อยย่างออกจากหม่องไม้เจ้าเด้อบาด มันสิทับมัน อุ้ย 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 บาดนี่นะ อันนั้น อันนั้น มันสิทับ ออกบ่ โอ้ เขาก็ฮู้จักหลีกอยู่
โอ้โห
หลายอีหลีเนาะ เออ
โอ้โห เห็นยัง เห็นยังทีนี้นะ อยู่นี่คือตัวผู้หญิงหมดนะเนี่ย เขาไม่ใช่ตัวผู้ เพศเมียหมด
ป๊าด หลายเด้
ก็มันเยอะไง
มันเยอะ มันเยอะ จ่งไว้ 150 ตัว
ดู
ก็พ่อแม่มัน โอ้ ตัวแม่มันก็ 100 ตัว
เออ เพื่อจะได้ไปกินมาหาก็มาซื้อเด้อครับเด้อ บ้านหนองสองห้อง
สิเลอลูกอ๊อดมันไปลงสิเลอหม่องใด
ว้าว
โอ้ ลูกอ๊อดอยู่พุ้น
เอ้ย ลูกอ๊อดอยู่พุ้น
โอเค
ดูจ้ะ
อันหน้า ตัวดำๆ เนี่ย
โอ้
น่ากลัวไหมลูก
ไม่น่ากลัวเลย
ไม่น่ากลัวเลย โอ้ เก่งมากเลย หนูเก่งมากเลย โอ้ กะลำมีเยอะ ออกไปจากหม่องนี้เลย กันตื่นเต้นกับกบ แม่เอ้ย กันตื่นเต้นกับกบ กันมีเยอะออกไปจากหม่องนี้ <laughs> กันมีเคยเห็นไหม โอ้ หลายกะดอ
กันยังว่า เอาเมื่อวานนี้ก็เฮามาก็ซื้ออยู่ พอมื้อนี้เฮามารถอยู่หม่องน้ำไบโอ รถพาเดียว สองสลากบ่ไปเร็วเด้ ไปช้าๆ พร้อมเดียวเฮาว่าสาวสารพันเดียวเฮาไปกล้าพา
โอ้ย ละส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้อง บัดนี้ละกะละไปหักมาซิลี่ก่อนบัดนี้นะ
ครบวงจรเลยเนาะ สวนเกษตรเพิ่นเนาะ
สุดยอดเลย
ผสม